คุณผู้ชมครับรายการโหนกระแสวันนี้นะครับได้เป็นการพูดคุยกันกับกลุ่มลูกบ้านคอนโดแห่งหนึ่งย่านโชคชัยครับรวมกว่า เก้าร้อย ห้องที่รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมหลังไม่สามารถพักอาศัยในคอนโดได้เป็นเวลานานถึง สอง เดือนนับตั้งแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหวโดยการมาวันนี้นะครับระบุว่านิติบุคคลคอนโดไม่ดำเนินการใดๆในการแก้ไขปัญหาทั้งลิฟต์สี่ตัวที่ชำรุดใช้การไม่ได้ลานจอดรถมีรอยแตกร้าวและระบบรักษาความปลอดภัยถูกลิดรอนสิทธิ์ของเจ้าของห้องถูกจำกัดขณะที่ลูกบ้านเตรียมรวมตัวกันไปแจ้งความดำเนินคดีกับนิติบุคคลที่สน.สุทธิสารคอนโดดังกล่าวครับอยู่ในแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครคอนโดดังกล่าวมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชั้นรวม เก้าร้อย ยูนิตอายุอาคารกว่า สามสิบสาม ปีโดยที่หน้าทางเข้าอาคารมีป้ายประกาศจากสำนักงานเขตซึ่งเข้ามาตรวจสอบหลังเกิดแผ่นดินไหวระบุว่าอาคารมีความเสี่ยงสูงรอยแตกร้าวของเสาอาคารลึกถึงรากฐานและจุดรับน้ำหนักบางส่วนมีรอยร้าวถึงโครงสร้างชั้นในถูกจัดให้อยู่ในเขตพื้นที่สีเหลืองห้ามใช้ลานจอดรถทุกชั้นรวมถึงงดใช้ลิฟต์ทั้งสี่ตัวจนกว่าจะมีการสำรวจความเสียหายโดยวิศวกรอย่างละเอียดเพื่อยืนยันความปลอดภัยหรือกำหนดแนวทางการซ่อมแซม ลูกบ้านคนหนึ่งครับเป็นหญิงวัย หกสิบห้า ปีซึ่งพักอาศัยอยู่ที่ชั้น ยี่สิบ เล่าว่านับตั้งแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหวตนต้องเดินขึ้นลงบันไดถึง ยี่สิบ ชั้นทุกวันเพราะลิฟต์เสียทั้งหมดทั้งที่ตนมีโรคข้อเข่าเสื่อมการขึ้นลงแต่ละครั้งต้องหยุดพักเป็นระยะระยะขณะเดียวกันยังต้องขนของด้วยตัวเองทั้งน้ำดื่มอาหารและขยะเนื่องจากระบบทิ้งขยะส่วนกลางก็ใช้งานไม่ได้เช่นกันเมื่อ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมามีการจัดประชุมสามัญลูกบ้านครั้งที่สองโดยมีการหยิบยกปัญหาต่างๆขึ้นหารือทั้งเรื่องความเสียหายจากแผ่นดินไหวการซ่อมแซมลิฟต์และระบบไฟฟ้าแต่เมื่อลูกบ้านพยายามสอบถามข้อมูลกลับไม่ได้รับคำชี้แจงที่มันชัดเจนอีกทางนิติบุคคลยังตั้งกลุ่มไลน์เพื่อสื่อสารกับลูกบ้านแต่หากมีใครตั้งคำถามหรือวิพากษ์วิจารณ์กลับถูกลบออกจากกลุ่มทำให้ติดตามข้อมูลไม่ได้ ในวันประชุมผู้จัดการนิติบุคคลยังห้ามลูกบ้านถ่ายภาพหรืออัดเสียงพร้อมถือแฟ้มเอกสารที่พิมพ์ข้อความจากไลน์มาโชว์พร้อมขู่ว่ารอหมายศาลได้เลยสำหรับทุกคนที่ด่าซึ่งลูกบ้านมองว่าเป็นการข่มขู่แทนที่จะให้คำตอบอย่างตรงไปตรงมาขณะที่นิติบุคคลกลับสามารถถ่ายภาพและบันทึกข้อมูลในที่ประชุมได้ตามปกติส่งผลให้ลูกบ้านบางส่วนลุกขึ้นถ่ายภาพเช่นกันหลังเหตุวุ่นวายในที่ประชุมผู้จัดการนิติได้ประกาศลาออกและเดินทางออกจากห้องประชุมพร้อมกับทีมงานโดยไม่มีการชี้แจงว่าจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไร หญิงวัย หกสิบห้า ปีกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าตนเองอาศัยอยู่ในคอนโดที่ไม่มีลิฟต์ไม่มีไฟและไม่รู้ว่าจะกลับมาใช้งานได้เมื่อใดหวังว่าการรวมตัวของลูกบ้านจะนำมาซึ่งความสนใจจากหน่วยงานภาครัฐหรือผู้มีอำนาจในการตรวจสอบและเข้าช่วยเหลือเพราะตนไม่มีที่ไปเพียงแค่ต้องการกลับมาใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้งขณะเดียวกันครับลูกบ้านจำนวนมากมีการรวมตัวกันอยู่ใต้คอนโดหญิงรายหนึ่งเปิดเผยว่าหลังแผ่นดินไหวไม่สามารถใช้ลิฟต์ได้ต้องเดินขึ้นลงเองและห้องของเธอก็ไม่สามารถใช้น้ำได้จนต้องใช้สายยางต่อจากห้องอื่นจนกระทั่งวันที่ห้าเมษายนจึงเริ่มใช้งานได้บางส่วนยกเว้นลิฟต์ที่ยังคงเสียอยู่ลูกบ้านหลายคนต้องออกไปพักอยู่ภายนอกอาคารเพราะไม่สามารถเดินขึ้นไปยังห้องที่อยู่ชั้นสูงได้โดยต้องเตรียมตุนทั้งน้ำและอาหารไว้ล่วงหน้าทั้งที่ทุกคนยังคงจ่ายค่าส่วนกลางครบถ้วน นับตั้งแต่เกิดเหตุลูกบ้านพยายามสอบถามแล้วก็ผลักดันให้มีการซ่อมแซมแม้แต่ในเรื่องไฟฟ้าที่ใช้การไม่ได้ก็พยายามติดต่อการไฟฟ้านครหลวงเพื่อช่วยให้นิติประสานเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบแต่สุดท้ายก็ต้องรอนิติอนุญาตก่อนเพราะพื้นที่ส่วนกลางอยู่ในความดูแลของนิติบุคคลด้านนายชนทัศน์ปัทมะภูวดลครับเจ้าของเพจชลทิศลุยครับได้เข้ามาช่วยประสานหน่วยงานรัฐและเอกชนในการแก้ไขปัญหาโดยระบุว่าเมื่อทราบว่านิติบุคคลเดิมลาออกไปแล้วได้มีการติดต่อไปเพื่อสอบถามแนวทางที่ถูกต้องตามกฎหมายและได้รับการยินยอมให้ช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนซึ่งภายหลังการประสานงานการไฟฟ้านครหลวงก็ได้มีการเดินทางเข้ามาตรวจสอบและเริ่มมีห้องบางส่วนสามารถใช้งานไฟฟ้าได้เพราะก่อนหน้านี้เกือบร้อยห้องไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้เบื้องต้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเครื่องปั่นไฟสามารถเปิดใช้งานได้หรือไม่หากสามารถใช้ได้จะมีการเปิดให้ใช้งานเป็นรอบๆแต่หากไม่สามารถใช้ได้ต้องมีการเช่าเครื่องปั่นไฟและขออนุญาตเพิ่มเติมจากการไฟฟ้าในส่วนของปัญหาขยะส่วนกลางที่ล้นและส่งกลิ่นเหม็นทั่วคอนโดนายชนะทัศน์ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้จัดส่งรถมาเก็บขยะโดยด่วนซึ่งได้รับความร่วมมือและดำเนินการทันทีทำให้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นในบางส่วนอย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่มีนิติบุคคลชุดใหม่เข้ามาดำเนินงานเนื่องจากชุดเดิมลาออกไปแล้วนายชนะทัศน์จึงเสนอให้ลูกบ้านจัดประชุมเพื่อจัดตั้งนิติขึ้นใหม่โดยเสนอว่าจะดำเนินการแก้ไขเบื้องต้นแทนไปก่อนทั้งในเรื่องการเงินและประสานงานโดยมีเงื่อนไขว่าหากมีนิติใหม่แล้วค่อยคืนค่าใช้จ่ายให้ภายหลังทั้งนี้มีการกล่าวทิ้งท้ายว่าจะเข้ามาดูแลช่วยเหลือเบื้องต้นเท่าที่สามารถทำได้เพราะลูกบ้านหลายรายมีข้อจำกัดทางการเงินบางคนเป็นผู้สูงอายุอยู่ชั้นสูงต้องห้อยตัวลงมาอย่างน่าหวาดเสียวแต่ทุกอย่างต้องระมัดระวังและอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายเพราะหากทำอะไรโดยพละการอาจเข้าข่ายถูกดำเนินคดีได้สุดท้ายทางนายเลิศศักดิ์รักธรรมครับผู้อำนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านสัญญาหรือว่าสคบตรวจสอบข้อเท็จจริงและรับฟังปัญหาจากลูกบ้านซึ่งตอนนี้ความเดือดร้อนเร่งด่วนหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องลิฟต์น้ำและไฟ แต่ปัญหาคือยังไม่มีการจัดตั้งนิติคอนโดชุดใหม่ ซึ่งจะต้องเร่งรัดในการหานิติคอนโดชุดใหม่ให้ได้เร็วที่สุด ส่วนสคบก็จะเข้ามาช่วยเหลือเป็นคนกลางในการประสานงานตรงนี้ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับลูกบ้านอย่างเร็วที่สุด โดยทางสคบจะประสานทั้งเรื่องการเรียกนิติบุคคลเข้ามาชี้แจง จะประสานทางผอ.เขตจตุจักรให้ทางเขตส่งคนเข้ามาช่วย และก็จะช่วยประสานเรื่องการเคลมประกันซ่อมแซมอาคารต่อด้วย สคบจะรับเป็นคนกลางในการจัดการทั้งหมดด้านนายชนะทัศน์ครับเจ้าของเพจชนะทัศน์ลุยครับเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับก็เปิดเผยว่าตนได้มีการแก้ไขปัญหา มีการติดต่อการไฟฟ้าการประปา และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในครั้งนี้ไปก่อน พร้อมทั้งจัดการเรื่องขยะที่กองท่วมบริเวณส่วนกลาง โดยดำเนินการช่วยเหลือเบื้องต้น ตรงนี้มันมีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้น ซึ่งตนได้มีการสำรองค่าใช้จ่ายไปก่อนแล้ว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้อยู่อาศัย ซึ่งหลังจากมีการจัดตั้งนิติบุคคลชุดใหม่ขึ้นมาค่อยมาใช้คืน อย่างไรก็ตามการที่ตนเข้ามาดำเนินการต่างๆ ต้องคำนึงถึงข้อกฎหมายด้วย เพื่อป้องกันการถูกดำเนินคดีกลับ เพราะอำนาจการบริหารจัดการจริงๆแล้วต้องเป็นหน้าที่ของนิติบุคคล